สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมมาตามข่าวนะครับจากกรณีนะครับ TOXIC นะครับห้องของคลับเฮาส์นะครับที่ยังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่นะครับดราม่ายังไม่จบ จากรายงานข่าววันนี้ปรากฏว่าที่สภ.เมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น นะครับนายคุ้มพงษ์ภูมิภูเขียวหรือทนายแดงอายุหกสิบปี ตัวแทนกลุ่มคนอีสาน..บ่ทน นะครับพร้อมด้วยนายอัจฉริยะอัจฉริยะวงน้ำเอ้ยวงคำซาวนายชัยชนะทัศนิยมและสมาชิกในกลุ่ม นำรถขยายเสียงพร้อมติดป้ายข้างรถข้อความว่าหยุดย่ำยีเหยียดหยามคนอีสาน โดยจอดอ่านแถลงการหน้าอาคารสภ.เมืองขอนแก่นก่อนนำเอกสารพยานหลักฐานเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทจตุเรศดอนอ่อนเบ้าสวสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อให้เจ้าหน้าที่มีการสอบสวน เอาผิดกับคนที่ย่ำยีเหยียดหยามคนอีสานตามคลิปในแอปพลิเคชันชื่อ Clubhouse TOXIC นายคุ้มพงศ์กล่าวว่ากรณีที่วัยรุ่นตามที่อยู่ในคลิปแอปพลิเคชันชื่อ Clubhouse TOXIC พูดเหยียดหยามคนอีสานนั้น อาจจะมีหลายคนมองว่าเป็นคำพูดที่ไร้ของคนที่ไร้ความคิดแต่มันคือคำพูดที่ดูถูกความเป็นมนุษย์ของคนอีสานจึงต้องมาแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ฐานกระทำการโดย ทุจริตนำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ข้อมูลบิดเบือนสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนการอ่านแถลงการนั้นข้อความในแถลงการระบุว่าจากกรณีปรากฏคลิปเสียงในโลกโซเชียลแพร่สะพัดมีข้อความดูถูกเหยียดหยามคนอีสานอย่างชัดแจ้งโดยเป็นคลิปเสียงที่คนกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันทางแอปพลิเคชันชื่อ Clubhouse TOXIC ข้อความดูเหยียดหยามว่าคนอีสานสกปรกชาติพันธุ์บรรพบุรุษ พ่อแม่ตามต้อย บาบาบานะครับบ่าวป้อมไม่ขอพูดต่อเพราะรู้สึกว่า โดนด่าไม่พูดดีกว่า นะครับแล้วก็ต่อนะครับก็บอกว่าถ้าหากคนใจนะครับ หากคนไทยผู้รักความสงบสามัคคีคนดีๆเขาฟังแล้วคงไม่สบายใจเช่นกันและอยากให้มีกระบวนการที่จะหยุดยั้งกลุ่มคน กลุ่มบุคคลผู้ใช้คำพูดและความคิดเหยียดหยามเชื้อชาติคนอีสานแถลงการฉบับนี้ใช้ชื่อคนอีสานนายคุ้มพงษ์กล่าว และนายคุ้มพงษ์ก็กล่าวต่ออีกว่าพวกเราคนอีสานมีสำนึกความภูมิใจในการที่เกิดเป็นคนอีสานเช่นเดียวกับคนทุกเชื้อชาติเชื้อสายพงศ์พันธุ์คนอีสานมี ที่มาพัฒนาการอย่างยาวนานคนอีสานเป็นคนรักสงบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งกลุ่มคนเชื้อชาติเดียวกันและต่างเชื้อชาติคนอีสานเคารพผู้หลักผู้ใหญ่และบรรพบุรุษโดยยึดมั่นในประเพณีวัฒนธรรมอย่างเหนียวแน่นแม้ในสภาพสังคมปัจจุบันก็ไม่อาจ กัดกร่อนนะครับ มูลเชื้อคนอีสานได้ หากกลุ่มบุคคลที่บังอาจกระทำการดูถูกย่ำยีคนอีสานได้รู้ได้เข้าใจใช้สติปัญญาความสำนึกของคนเป็นไทย เชื่อว่า พวกเขาคงไม่กระทำการที่น่าสมเพชเวทนาอย่างนี้ นายคุ้มพงศ์กล่าวต่ออีกว่าแถลงการฉบับนี้ มีเจตนาที่จะดึงสติเตือนใจพี่น้องคนอีสานและคนไทยผู้เจริญให้ใช้ปัญญา ในการพิจารณาต่อกรณีที่เกิดขึ้นไม่ควรใช้อารมณ์จนขาดสติและเหตุผลหากจำเป็นต้องโต้ตอบขอให้ โต้ตอบอย่างสร้างสรรค์ตามกติกากฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีของสังคมลง ไม่มีประโยชน์ที่พวกเราคนอีสานและท่านผู้เจริญทุกท่านจะตอบโต้ด้วยกิริยาวาจาสามานเช่นที่กลุ่มบุคคลพวกนี้ได้กระทำพวกเราขอยืนยันว่าจะไปให้สุดขุดให้ถึงและร่วมกันขจัดเชื้อร้ายลัทธิเหยียดชาตินี้ ครับนี่ก็เป็นถ้อยคำจากนายคุ้มพงษ์ที่นำ ถ้อยคำแถลงนะครับพร้อมกับแจ้งความนะครับในกลุ่มของอีสานบ่ทนนะครับ พูดง่ายๆว่าแจ้งจับวงคลับเฮาส์นะครับ TOXIC นะครับทุกคน ใครทำอะไรได้อย่างนั้นนะครับพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ